สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูปุ๋ย วันนี้คุณครูปุ๋ยมีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์เป็นภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ คุณครูปุ๋ยมีเพลง Apple เป็นภาษาอังกฤษ มาฝึกร้องไปพร้อมๆ กับเด็กๆ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ A P P L E apple A P P L E apple แอปเปิลแดง แอปเปิลกลม แอปเปิลหวานชื่นฉ่ำสดใส อยากจะขอมัมมัมมัมหน่อยจะได้ไหม เพราะใครใครก็ชอบแอปเปิลเก่งมากค่ะ Animal สัตว์ Rabbit กระต่าย Duck เป็ด Chick ลูกไก่ Cow วัว Hen แม่ไก่ Sheep แกะ Horse ม้า Pig หมู Elephant ช้าง Goat แพะ Dog สุนัข Lion สิงโต Rabbit กระต่าย Cat แมว Koala หมีโคอาล่า Tiger เสือเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามครูปุ๋ยทาง YouTube ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ